สวัสดีครับ มาดู รอบ
แดงมาด้วยเหมือน
เย็นอีกสักชุดหนึ่งนะครับรอบมืดนะครับก่อนนอน เหรียญเสมาเจริญพรบนนะครับเนื้ออัลปาก้าผิวน้ำทองนะ
คืนนี้
ตรงนี้รอบที่แล้วใครไม่ทันนะครับรอบนี้มาแล้วนะครับ
แดง
เหรียญละ900 บาทนะครับเหรียญละ900 บาท
พี่โดนหนู
เสมาเจริญพรบนนะครับหลวงปู่หงษ์ เนื้ออัลปาก้านะครับพร้อมกล่อง
กิน
พระต่อโค้ดทุกองค์นะครับ ขอบเหรียญคล้ายๆมีวงเดือนนะดูให้ดีนะ เนี่ยบริเวณนี้ เหรียญเจริญพรบนเสมานะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ900 บาทนะครับพร้อมกล่องนะ ใครไม่ทันรอบที่แล้วก็จัดได้เลยนะครับมี2องค์ เหรียญทองแดงนะครับเจริญพรบนเหมือนกันนะครับ เนื้อทองแดงมันปูผิวออกประหลอดนะฮะ องค์ละ700 บาทนะครับ คู่เนี่ย เอา1,600เอา 1,500แล้วกันนะถ้าปิดคู่นะเอา 1,500 บาทนะครับ อันนี้เนื้อทองแดงผิวมันปู จะมีเส้นคล้ายวงเดือน วิ่งตามขอบเหรียญนะ รุ่นนี้สวยนะครับเป็นเสมานั่งเต็มองค์ด้านบนเป็นเจริญพรบนนะฮะ
ตรงนู้น
ทองแดงเอา700 บาท
เอาข้าวแล้วแม่ยังเสียงเจ้าไอเล่นห่วงยาง
เหรียญกลมเจริญพรล่างนะครับ
เสียง
หลังยันเกาะเพชรนะ
ถึงลู่
1,800 บาท นี่ บริเวณใต้ แบบว่าบริเวณใต้สังคติเนี่ยจะมีรอยจิก นี่
ไม่ต้องถึงนู้นไหนไม่เริ่มมา
เนื้อทองแดงผิวไฟสวยๆเลยนะครับ 1,800 บาทนะครับเจริญพรล่างนะ 1,800 บาท สมเด็จพระครูมูลนะครับ วัดปราสาทปี06องค์นี้พระสวยสมบูรณ์นะ หน้าตาติดหูตากระพริบเลยนะ เนื้อโซนขาว เส้นขอบซุ้มใหญ่หนาติดครบนะ ตรงนี้สวยสมบูรณ์เลยด้านหลังเป็นลายกระดาน พระครูมูลองค์นี้นะเอา 1,400 แล้วกันเอาไว้นะ 1,400 บาทนะครับ ตรงนี้ก็พระครูมูลเหมือนกันนะครับแต่ว่า ก็ ถือว่ายังสวยนะหน้าตาติด ซุ้มก็อาจจะมีกระเทาะบ้างนะครับ องค์นี้เอา 1,000 บาทนะเอาไวๆเลย 1,000 บาท นี่ก็ยังสวยนะหน้าตาติดเหมือนกันนะ พระสมเด็จวัดปราสาทปี06พิมพ์พระครูมูลนะครับมี2องค์นะ 1,400 กับ 1,100 นะเอาไวๆเลยสนใจนะครับทักไลน์เหมือนเดิมนะครับ ID Line ACALVETE นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ